ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยแล้วพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนาะอีกสี่มื้อห้ามื้อรัฐบาลไทยเฮาก็จะออกแล้ว ครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออกสองห้าศูนย์หกเก้าศูนย์เลขล่างก็ออกหกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับภายในเบิ่งได้ติดตาม เลขเด่นมีที่มาพี่น้อง บนล่าง ศูนย์กับแปดเน้นที่ศูนย์พี่น้องเข้าที่หกศูนย์หกเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเลขออกหกศูนย์นะครับ เอาไผ่โชคไผ่มันดีเจนไว้พี่น้องเด้อไผ่บ่โชคบ่มันมื้อนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับนะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง วันที่หนึ่ง มิถุนายนเนาะ
ครับผม
ครับหนึ่งมิถุนายนนะพี่น้อง ครับเลขเด่น ครับเลขเด่นมีที่มานะครับ สัตว์เนาะพี่น้องเนาะ ครับคือเก่าพี่น้องบนล่าง ครับบนล่างสี่กับแปดพี่น้อง สี่กับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง ครับจับคู่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หกนะครับ ครับส่วนหลักแปดพี่น้อง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก ครับ หลักละสี่หางคือเก่าพี่น้อง ครับคือเก่าพี่น้อง เน้นมาสี่ชุดสี่หางคือเก่า ครับ แต่ว่าพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับเด้องวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มขออนุญาตใส่ ใส่โลโก้จังหน่อยได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับงวดที่ผ่านมากับศูนย์หกเนาะครับเนาะเข้าตัวกลับล่างนะพี่น้องเด้อเลขออกหกศูนย์ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดงวดนี้ก็จะลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเลขเด่นมีที่มา บนล่างวิ่ง สี่กับแปดเน้นที่แปดนะครับเนาะครับเลขวิ่งเพิ่นเน้นที่แปดเด้อครับเด้อแต่ว่าจับคู่เน้นทั้งสี่ทั้งแปดพี่น้อง ครับจับคู่กับมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก ครับเน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แปดศูนย์ เน้นแปดหนึ่ง แปดห้านะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเนาะขอให้เขาขอให้ ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอฝากเลยพี่น้องเด้อช่อง ตะวันพาโชค Channel นาะครับเนาะขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะพี่น้อง ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับนำทีมโดยพ่อแต้มคือเก่านะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม